อัสสลามมุอะลัยกุมค่ะทุกคน
เราอยู่ที่อิสราเอลหรือปาเลสไตน์นั่นเองทีนี้ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จแล้วก็เข้าโรงแรม นี่กำลังจะไปมัสยิดอัลอักซอคือจะบอกว่าที่เนี่ยประชากรอ่ะเป็นชาวยิวซะหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอิสลาม และที่เหลือก็จะเป็นคริสต์มัสยิดอัลอักซอเป็นมัสยิดที่สามรองจากมัสยิดฮารอมกับมัสยิดนบาวี
จริงเหรอเขาท้องเหรอ
นี่นะคะนี่แล้วก็ถึง มัสยิดอัลอักซอกันแล้วอันเนี้ย สัญญาณเขาก็คือโดมทองเลยสวยเนาะ และนี่ก็จะเป็นมัสยิดอัลอักซอนะคะอันนี้ที่เห็นนะมันโดมไม่ทองใช่ปะ
ใช่
แต่ที่จริงมัสยิดอัลอักซอจริงคืออันนี้
ตอนนี้เราได้เข้ามาในตัวมัสยิดแล้วนะคะ ที่เขาบอกว่านบีสุไลมานช่วยกันสร้างกับยิน แล้วก็จะมีหลักฐานให้ดูด้วยเพราะว่าในนี้เขาจะมีเสาที่หนัก สี่สิบกว่าตันเลยที่แบบมนุษย์ไม่สามารถแบกเข้ามาได้หรอกทุกคนนึกออกปะ
จริงแม่ เออมันคือเสาหินก้อนเดียวเลยนะเนี่ย มันจะมีสามต้นนะคุณมีหนึ่งต้น มีสองต้นแล้วนะสามต้น กำแพงที่มีคนยืนข้างล่างอยู่เยอะๆอ่ะอันนั้นคือกำแพงร้องไห้
กำแพงร้องไห้ตั้งอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอล ซึ่งเป็นที่กำเนิดของพระเยซูเจ้า เป็นนครศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่นับถือของพวกคริสเตียนและยิว และเป็นสถานที่ทำสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ระหว่างพวกมุสลิมกับคริสเตียน ซึ่งทุกวันศุกร์จะมีชาวยิวพากันมาร้องไห้คร่ำครวญเป็นประจำ เพื่อเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษของพวกตน
The following day.
เข้าแล้ว
อันนี้ผู้ชายเข้าตรงกลางได้แต่ผู้หญิงต้องเข้าด้านขวาของทางเข้ามา
เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนนี่ขนาดตอนเช้าอะ เราได้ที่นั่งแบบ หน้าประตู
จะทางออก
ใช่เพราะว่าคนมาเร็วมาก คนมาละหมาดเยอะมาก
เห็นข้างนี้จะเป็นมัสยิดแล้วข้างๆนี้เลยก็จะเป็นโบสถ์แล้วก็จะเดินเข้าไปข้างในกัน ไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ตอนนี้เดินดำเนินรายการคนเดียวอยู่นะคะ เพราะว่าซู มันจะแบตหมดอีกแล้ว แล้วฉันก็เหนื่อยมากแล้วฉันเนี่ยฉันก็แบตหมดแล้วฉันจะทำไง ไปค่ะไปดูข้างในทางเข้ามันจะเป็นแบบที่มุดเข้าคือมันจะสูงแค่แบบแค่แค่ประมาณแบบแค่นี้เพราะว่าเหมือนเขากันสัตว์ใหญ่เข้า นี่ค่ะแล้วก็ก้มตัวลงไปแบบนี้ อุ้ยสวยมาก ข้างในนะคะเป็น church ของเขา อันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทำพิธีอะไรกันหรือเปล่า แล้วเขาทำกันเมื่อไหร่ปกติวันอาทิตย์คนคริสต์เขาจะมาทำพิธีแบบในโบสถ์กันใช่ปะ อันนี้ที่เห็นเขาต่อคิวข้างหลังที่เป็นชั่วโมงอ่ะ คือเขาต่อคิวกันเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนที่โมเสสหรือนบีอีซาเกิด
ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วก็เราจะเห็นทุกอย่างเลย
ใช่เสียดายว่ามันเป็นฝุ่นนิดนึงไม่งั้นก็จะสวยกว่านี้
อืมอืมใช่
ตอนนี้เราละหมาดมักริบอิชากันเสร็จแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทางเดินมาให้ดูเพราะว่า
รีบมาก
รีบมากวิ่งสี่คูณร้อยใช่เพราะว่าเด็กๆกลับไปเก็บของที่โรงแรมก่อน
กลัวมาละหมาดไม่ทัน ใช่หลังจากไปเที่ยวมาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โรงแรมมามัสยิดอะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินแป๊บนึง
ใช่ประมาณสิบห้านาที
อืม
นี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเดินช้อปปิ้งกันละ เห็นไหมเนี่ย เอาอีกแล้วนะ
เราจะกินนิวเทลล่า
เอาเราจะกินนิวเทลล่าด้วย
อืม
เราก็จะกินชาวาม่า
แล้วก็ไอติมไก่ทอด
ใช่ โอ้ได้
อืม
One hour later.
นิวเทลล่า
โอ้ยมันเวอร์มาก
มันเวอร์มาก
เมื่อกี้เขาเทเหมือนแบบครึ่งกระปุกอะ เขาให้ไม่แบบไม่ห่วงเลย โอ้ย ดูน่ากินมากเลยอ่ะ นี่นะดูดิมันมีเสน่ห์เนาะ
มิสเน่ ใหญ่มาก
เธอ
เท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งแขนสามสิบสามเงินเขาก็ประมาณสามร้อยสามสิบบาท
เออ
คือแบ่งได้แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าท่อนเลยจ้ะกินได้ห้าคน
กินให้หมดนะ
ได้ดีแกะแล้วค่ะแล้วก็เมื่อกี้แอบจกแป้งออกไปตรงหนาๆเราจะได้เข้าถึงเนื้อเลย อืม อืม ไก่แน่นมาก มีซอสแล้วดี
อืม
เค็มเค็มนัวนัว
มันหอมอ่ะ ขอลองกินหน่อยดิ
อืม
อืม อร่อยผ่าน ไปต่อค่ะ อร่อยเลยนะ อร่อยอยู่คนเดียวเลยนะ
อยู่เงียบๆคนเดียว สักแป๊บหนึ่งจนกว่านี้จะหมด
อิ่ม
เดี๋ยวกลับมาคุยด้วยนะ